พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter sixteen.
เมนูนี้ได้ไอเดียมาจากตอนที่มีคาโบนาร่าเหลือค้างอยู่ในตู้เย็นนะครับ ตอนที่เราจะมาอุ่นทานเนี่ย ถ้าอุ่นไม่ดีบางครั้งอาจจะหมดอร่อยไปเลย ก็เลยทำให้นึกไปถึง Arancini หรือว่าเมนูข้าวปั้นทอดของอิตาลีนะครับ พอเราเอาตัวคาโบนาร่าของเรามาทำในรูปแบบเดียวกันเนี่ย จะทำให้ได้ texture กรอบๆข้างนอก ข้างในยังคงความ creamy อยู่ ถ้าสนใจไปชมกันเลยครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการต้มเส้นก่อนเลยนะครับ วันนี้ใช้เป็นเส้น Agnesi Linguine หรือว่าเส้นเบอร์สิบนั่นเองนะครับ ตรง packaging เขาก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับว่าเวลาที่เราจะต้องใช้ต้มนะครับ แบบธรรมดา เก้า นาที แบบ al dente เจ็ด นาที เส้นพาสต้าของ Agnesi นะครับเขาทำมาจากแป้งสาลีดูลัมชั้นดีจากอิตาลี ก็จะได้เส้นที่มีสีเหลืองทองสวยงามแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้รสชาติแบบอิตาเลียนแท้ๆอย่าลืมใช้เส้นพาสต้าของ Agnesi นะครับ ในระหว่างที่เราต้มเส้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเจียวเบคอนรอกันเลย ตอนนี้เบคอนของเราก็เริ่มกรอบนะครับ สีเริ่มเข้มแล้ว เดี๋ยวผมจะตักออกมาก่อนนะครับ เทผ่านกระชอนก็ได้นะครับ ตอนนี้เส้นของเราได้เวลาแล้วนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราใช้เป็นซอสคาโบนาร่าของ Agnesi แบบนี้นะครับ เราก็จะไปทำการอุ่นร้อนก่อน เราสามารถเจือจางซอสได้ด้วยน้ำที่เราต้มเส้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมจะเปิดขวดแล้วก็นำมาใช้ทันทีเลย ซอสคาโบนาร่าของ Agnesi นะครับ ก็ถือว่าเป็นซอสที่พร้อมใช้งานนะครับ อร่อยกลมกล่อมเข้มข้น รสชาติแบบอิตาเลียนแท้ๆเลย เดี๋ยวผมก็จะทำการคลุกเส้นนะครับ กับตัวซอสคาโบนาร่าของเรา โอเค ผมก็จะเอาตัวเบคอนที่เราเจียวไว้นะครับกรอบๆเลยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยเท่านี้ก็พร้อมทานแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนเพิ่มเติมให้เมนูนี้พิเศษกว่าเดิมครับ ผมก็ทำการเตรียมเป็นถาดเอาไว้นะครับ หรือภาชนะอะไรก็ได้นะ แล้วผมก็จะเทตัวพาสต้าคาโบนาร่าของเราใส่ลงไป เกลี่ยให้มีความหนาเสมอๆกันก่อนนะครับ แล้วผมก็จะทำการคลุมหน้าป้องกันแห้งนะครับ แล้วไปแช่เย็นไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ อันนี้เป็นคาโบนาร่าที่เราแช่เย็นเอาไว้แล้วนะครับ ก็เซ็ตตัวดี เราก็จะแซะออกมาจากตัวถาดของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง ปั้นก้อนนะครับ ให้เป็นทรง วงรีนะครับ คล้ายๆลูกรักบี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแช่ฟรีซสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้อยู่ทรงแล้วก็เย็นๆจัดๆก่อนนะครับอันนี้ผมแช่ฟรีซไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการชุบแป้งชุบไข่แล้วเกล็ดขนมปัง จากนั้นนำไปทอดกันครับ จะทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เสิร์ฟเป็นอาหารทานเล่น หรือว่าจะทำเป็นชิ้นใหญ่เหมือนเป็นอาหารจานหลักก็ได้เหมือนกันครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ